สวัสดีครับ
คูโลเอาเนี่ยค่ะเหลือใบเดียวโคโล 323616ได้ 32 มี 23 พร้อม
มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับเนาะ
เอาบ่ค่ะคุณพี่
ฝากกดติดตามช่องเลยนะครับช่องลุงมนสายเฮงเด้อ
อ๋อค่ะ
นะครับ FC มาจากขอนแก่นนะครับมาซื้อกล้วยไปด้วยครับเด้อ
มาซื้อกล้วย
มาเยี่ยมลุงพลสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้า <laughs> ซื้อกล้วย
นี่นะครับ อยากดูตัวเองก็ลุงมนสายเฮงนะครับจะขึ้นหน้ารถอ่ะ
เพิ่นได้เลขตัวใดเนาะค่ะอยู่นี่
เลขหลายตัวครับคนเห็นหลายตัวมากเลยครับอยู่ไอ
มีตัวใดแน่
แต่ว่าที่ภาคกันนี่ก็93ครับเมื่อนั้น93เขาดูอะไรกันครับเนี่ย มืดฟ้ามัวดินมาแล้วครับเหมือนฝนจะตกครับโอ้มีลอตเตอรี่มาด้วยนะครับ นี่เลยครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเมืองเลยจ้า
เมืองเลยครับอยู่อำเภออะไรครับผม
อยู่เชียงคานค่ะ
โอ้อยู่เชียงคานนะครับลุงม่วนเคยไปเที่ยวอยู่เด้อครับเชียงคานเด้อ
เที่ยวสกายวอล์กได้ค่ะ
ครับ นี่นะครับ
มืดฟ้ามัวดินมีแต่คนบอก
ครับ มืดมาแล้วนะครับฝนเหมือนจะตกนะครับ ไม่ได้เหมือนแล้วครับลงเม็ดแล้วครับปล่อยๆครับ นะครับคนก็เริ่มทยอยมาแล้วเด้อ โอ้ยเริ่มทยอยกลับ เหมือนฝนจะตกแล้วครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ตกแล้วครับตกแล้ว สวัสดีครับมาจากไหนเนาะเนี่ยครับ
อ๋อมาจากมุกค่ะ
หมูเข้าไกลๆนะครับมาจากรอบแล้วครับเนี่ยครับ
กำลังมารอบแรกค่ะ
มารอบแรกเนาะ
ค่ะมารอบแรก
ฝากกดติดตามช่องเลยเด้อ
จ้า
ช่องลุงมนสายเฮงครับผม
อ๋อลุงมนสายเฮง
ครับ
จ้า ในเฟซเนาะ
YouTube ครับ
YouTube อ๋อลุงมน
ครับ มนสายเฮง
เดี๋ยวลองกินมาครับ
ไม่เห็นยูทูบเบอร์ให้คุณน้าให้เขาหน่อยว่าใคร
ให้ใคร ยูทูบเบอร์
ฝากด้วยนะ
อันนี้ข้างไทยได้กี่ได้ เอาคนพอดีสองคนกี่หม้อหนึ่ง
โอเค
เนาะ
ฝาก YouTube ชื่อยูทูบเบอร์
ไปจีด้าไปนั่งเลยไปเดี๋ยวกำลังทำส้มตำ
ป้าลุงพลป้าแตนโอเคมีจดหมายมาฝากนะครับ ถึงป้าแตนครับ บอกช่องยูทูบเบอร์
วันนี้โคกของพี่ได้เนาะ
สวัสดีครับมาจากไหนครับนี่
สวัสดีครับ ออกมาจาก ราชบุรีครับ
ราชบุรีโหมาไกลมากี่รอบแล้วครับ
อ๋อไปเพราะเพิ่งมาเนี่ยมาพอดีมาอะไรนะ
เตางอย
เต่าเตางอยก็เลยเขาบอกเขาเลยพามา
ครับครับ กับผาเด่นก็เลยแวะเข้ามาเนาะ
ใช่ครับผม
ครับครับ ช่องลุงมนสายเฮงครับ ลุงมนสายเฮงนะครับฝากกดติดตามด้วยเด้อลุงมนสายเฮงด้วยครับเด้อ ครับจดหมายนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้ปู่นะครับ ตอรี่นะครับเชียงคานเชียงข้างบ้านลุงม่นนี่แหละครับลุงม่นหูจักเพิ่นอยู่ลุงม่นน่ะทำทาสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่ง ว่าเพิ่นสิ ให้ลุงม่นสัมภาษณ์บ่ครับ
ช่องอะไรนะคะ
ลุงมนสายเฮงครับผม
ลุงมน
ครับ ภาษาไทยนะครับลุงมน
อ๋อค่ะ
ครับลองกดเลยดู
เข้ามาได้ค่ะ
ครับ
ลุงมนลองเข้าไปดูค่ะ
ครับผม
โชว์หวยให้เบิ่งนะคะ มาเยี่ยมเด้อ
ปู่ครับ มีจดหมายมา
จดหมายมาถึงไซพ่น
ครับผมจดหมาย
ครับขอบคุณมากๆ
ครับปู่รับแล้วนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ